ขับรถมาเที่ยว เจอน้องแมวข้างถนน น่ากลัวมากเลยเกือบเหยียบไปแล้ว
กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
จะรอดไหมเนี่ยรถที่เฟ รถจอดยังไกลอันตรายด้วยแฟนอ่ะโอ้ย
มาชมภารกิจกัน
คนเจอแมว แต่น้องจะรอดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ จอดไกลมากประมาณ500 เมตรอะวิ่งกลับไปดูน้องอ่ะ
เดินตอนแรกหานึกว่าไม่เจอซะแล้วเกือบเดินกลับไปแล้ว สุดท้ายก็เล็งดูว่ายังรอดอยู่ไหม เห็นว่าขยับอยู่ก็เลยต้อง ข้ามไปสินะรถแม่งก็เยอะจริงๆเจอแล้วยังอยู่ดีร้องใจเลย
รอดไหมน่ะรถที่หายเลย
กำลังข้ามถนนมาแล้ว
ดูเหมือนมีความหวังเนี่ย ตายหรือรอด รอดไหมอ่ะ ตายหรือรอด โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ จ้าจ้า
จากนี้ไปจะเป็นยังไงมาติดตามชีวิตแมวน้อยตัวนี้กัน
โอ้โอ้โอ้ ดูดิดูดิ โอ้โหหิวน้ำไหมลูก